สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงครับ วันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาแล้วนะครับ เป็นช่วงส่งท้ายปีแล้วนะฮะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ส่วนวันที่ หนึ่ง สอง สาม มกราเนี่ย เป็นช่วงปีใหม่ละ อืม Happy New Year นี่หน้าปกไงฮะ <laughs> ชิวอี้กับ Stormtrooper นะฮะ ชิวอี้ใส่หมวกด้วยนะครับผม <laughs> ผมทำหน้าปกขึ้นมา อืม ให้มันแปลกๆหน่อยนะ ทีนี้ฮะในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้ข้ามปีอ่ะจะมีคนนะฮะอยากจะดูซีรีส์หรือหนังเนี่ยฮะแบบมาราธอนไง แบบติดติดกันยาวๆอย่างเงี้ย อ่าทาง Disney Plus เนี่ยครับ เนี่ยฮะชื่อตอนนะฮะปล่อยหนังใหม่ช่วงสิ้นปียาวข้ามปีเลยนะครับอ่าน่าสนใจนะฮะอันนี้ โดยเฉพาะนะฮะ BobaFett นะครับผม ตำนานของ BobaFett นี่แหละ จะปล่อยวันนี้วันแรกนะฮะวันที่ยี่สิบเก้าวันพุธนี้วันนี้แหละครับผมเป็นตอนแรก แล้วเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยนะฮะ จะเป็นตอนของ BobaFett สอง สาม สี่ ห้านะฮะ จะมีเจ็ดตอนนะครับผม มกราทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธเริ่มวันนี้วันแรก แล้วก็ทุกวันพุธเนี่ย เดือนมกราเลยก็จะเป็น Book of BobaFett ผมดูแน่นอนนะ StarWars เนี่ยผมติดตาม แล้วก็ทาง Disney Plus เนี่ยก็มี Clone Wars ทุกซีซั่นด้วยฮะ แล้วก็ Bad Batch อืมอ่าเนี่ย Clone Wars นี่ เจ็ดแปด ซีซั่นนะครับผมต้องดูเป็นสัปดาห์นะกว่าจะครบอ่ะ หรือว่าดูสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย สนุกนะครับ แล้วก็เก็บ StarWars เนี่ย ทุกภาค ทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกคอนเทนต์ของ StarWars อยู่ใน Disney Disney Plus หมดแล้วนะครับผมแค่กดปลายนิ้วอ่ะ แตกต่างกับสมัยก่อนนะต้องไปสอหานะครับผมสมัยก่อนอะยากอืมสมัยนี้แค่ปลายนิ้วของคุณแล้วคุณก็ได้ดู StarWars ครบ ทุกคอนเทนต์นะ อ่าทีนี้จะมีหนัง X-Men ด้วย วันที่หนึ่งเลยอันนี้ปีใหม่เลยนะครับผม ทาง Disney Plus ก็จะปล่อยเลย X-Men First Class นะครับผม เพราะอ่ามันมีนัยยะไงมีนัยยะนะฮะทำไมทาง Disney เนี่ย จึงปล่อย X-Men First Class ก่อน เพราะ X-Men First Class เนี่ยครับเนื้อเรื่องจะเป็นจุดกำเนิดของกลุ่ม X-Men เลย ในยุค สงครามเย็น ห้าสิบนะฮะ ยุคห้าสิบคศอ่ะเนี่ยฮะเหมือนกับว่า ในเฟสนี้แหละหรือว่าปีถัดๆไปเนี่ยทาง Marvel เนี่ยเริ่มจะขับเคลื่อนละ ขับเคลื่อนผลักดัน ตัวละคร ของทาง X-Men แล้วนะฮะ เราจะได้เห็น วิสัยทัศน์ของทาง Marvel Studio ที่ทำ X-Men ออกมาเอง ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนอะ Fox อะเขาทำไง อืมนะครับแต่ว่าตอนนี้อะทาง Disney อะเขาซื้อ Fox มาแล้วไง แล้วก็ Marvel Studio เนี่ยสามารถเอาตัวละครของ X-Men เนี่ยมาทำเองได้แล้วนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็ทางเควินไฟกี้อยากจะทำอะไรอ่ะเราจะได้เห็นละกับ X-Men นะฮะ จะได้เห็นแล้วฮะ เควินไฟกี้อยากจะทำอะไรกับ X-Men เนี่ย นี่สำคัญนะ แล้ว X-Men เนี่ยตัวละครมันเยอะมากเลย มันจะเปิดจักรวาลขยายยิ่งใหญ่ไปมากขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ อืม เยอะมากเลย แล้วคนทั่วโลกเนี่ยก็รู้จัก X-Men เป็นอย่างดีนะครับผม พอๆกับ Spider-Man นั่นแหละฮะ นี่แหละ เปิด First Class แล้วผมมองว่านะอะ อะไรอะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยอาจจะมี X-Men ภาคถัดไปออกมาอะไรเงี้ย X-Men แรก X-Men ทู Last Stand อะไรออกมาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ามันมีเท่าไหร่อ่ะ แล้วแล้วรวมวันนี้ด้วยนะ ที่แยกๆออกมาน่ะ อะไร Wolverine อืม เห็นไหม Origin น่ะ แล้วก็มันมี Daredevil ด้วยนะครับ ที่ Ben Affleck เล่นน่ะ Elektra อะไร ใช่ไหม มีอีกอ่ะ อืม เยอะนะ ตอนอยู่กับ Fox อ่ะ Fox ทำออกมาเยอะทีเดียวนะสำหรับ ตัวละครจักรวาลของ X-Men น่ะ อืม ผมมองว่าน่าจะเป็นสิบเรื่องเลยว่ะ อืม ของ Fox อ่ะ เป็นสิบเรื่องนะ X-Men ด้วย แล้วก็ตัวละครแยกด้วยอ่ะ อืม นี่ฮะ อ่ะต่อนะฮะ จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ของ Marvel เหมือนกัน Marvel Eternal นะครับผมมาแล้วฮะ เพิ่งเข้าไปเมื่อเดือนพฤศจิกานะครับผมที่ไทยบ้านเรา บ้านเราในโรงหนังนะ พฤศจิกา แล้วก็เนี่ยผ่านมา จะเข้าวันที่ สิบสอง นะ สิบสอง นะครับผม มกราคม Eternal ลง Disney Plus สิบสอง ก็เร็ว เดี๋ยวนี้หนังที่เข้าฉายในโรงนะครับ จะไม่ใช่ เก้าสิบ วันแบบเมื่อก่อนละ ที่จะมาลงแพลตฟอร์มอื่น ต้องฉายลงก่อน เก้าสิบ วันแล้วจะลงแพลตฟอร์มอื่น ไม่ใช่แล้วนะฮะ ตอนนี้ทาง Disney ที่เป็นสตูดิโอยักษ์ใหญ่นะครับผม แล้วก็ทาง Warner Brothers อย่างเงี้ยเขาลดเวลาตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ เหลือแค่ สี่สิบห้า วันแล้วนะครับผม ลดไปครึ่งเลย หลังจากโควิดนะปีหน้านี่แหละฮะ เนี่ย ตั้งแต่หนึ่งมกราหนึ่งมกรานี่นะครับ หนังที่เข้าโรง สี่สิบห้า วันน่ะ จะไปลง stream เลยนะครับผม อย่างอันเนี่ย The Batman อย่างเงี้ย ที่จะเข้าวันที่ สาม มีนาคมนะครับ ก็นับไป สี่สิบห้า วันน่ะ จะไปลง เอช บี โอ Max นะครับผม นี่ฮะ เร็วขึ้น มันทำให้คนดูอย่างพวกเราเนี่ย ได้เสพหนังอ่ะ ทางสตรีมมิ่งเร็วขึ้นนะครับผม นะ แต่ไม่พร้อมแล้วนะฮะ ต้องอย่าเข้าใจผิดนะ อย่างปีนี้พร้อมกันลงโรงด้วย ลง ลง stream ด้วยพร้อมกันนะครับผม แต่ปีหน้าเนี่ยไม่พร้อมนะครับผม ถึงยังไงเนี่ย ทางสตูดิโอเนี่ย ก็ต้องไปลงโรงหนังก่อนเป็นอันดับแรกเป็น first screen สี่สิบห้า วันเดือนครึ่งก็นานอยู่นะฮะ คนดูเนี่ยก็ต้องเข้าเข้าไปดูในโรงต้องเสียเงินเพราะว่ามันได้เงินเยอะมากเลย เข้าฉายในโรงอ่ะเก็บเงินอ่ะได้เงินเยอะ กอบโกยก่อนแล้วก็เข้าไปลง stream ไปกอบโกยเล็กๆน้อยๆต่อเรียกง่ายๆอย่างนี้อืม แต่ช่วงสี่สิบห้าวันเนี่ยผมว่านะ ต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดโรงหนังอ่ะ อ่าเขาเรียก มียอด ยอดรวมทั้งปีอย่างเงี้ย ยอดรวมอ่ะคน คนมาดูอ่ะครับ หนังทุกเรื่องอย่างเงี้ย ของ Box Office ทั้งปีเนี่ยเท่ากับเท่ากับปีสองพันสิบเก้านะครับผม เกือบหมื่นล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยอืม มันปรับแน่ฮะ มันมันจะไม่ใช่สี่สิบห้าวันนะผมว่าอาจจะเป็นหกสิบ หกสิบวัน เพิ่มขึ้นไปแต่ไม่มีทางเป็นเก้าสิบวันแล้วนะครับไม่มีทางแล้วนะฮะเพราะ stream มันแข่งกันเยอะหลายเจ้ามันต้อง มามาต่อสู้กัน เก้าสิบวันเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้แล้วนะฮะ มีหกสิบนี่แหละเป็นไปได้โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ ส่งท้ายปีเก่านะครับแล้วก็เตรียมต้อนรับปีใหม่ขอให้ อ่าทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องผมอืมแล้วก็ อ่าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยฮะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ อ่าเรื่องที่ร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับผมแล้วก็ไปเริ่มต้น ปีใหม่กัน ตามวิถีชีวิตวิถีทางของเราแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับสำหรับปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับโอเคนะครับผมใครชอบวิดีโอนี้นะครับติดตาม Subscribe ช่องนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ